โอ้กำบ่ กำลังเฮ็ดงานเสร็จเมื่อกี้นะครับ
<laughs> ค่ะ มาย้ำโค้งสุดท้ายค่ะเซียนเป็นจังไดเนาะฝันดีฝันหมานบ่จ้า
ครับฝันคือเก่านั่นนะครับ
ฝันแบบเก่าเอาทวนอีกก็ได้จ้าฝันว่าจังไดก็จ้า
อ๋อฝันก็ ฝันนะฝันมาได้กินข้าวกินของกันนะครับเขาเอามาให้กินล่ะ
อืม คือเสียงเลขสูตร ฝันคือเก่าฝันเที่ยเดียวแม่นบ่จ้างวดนี้
ครับ
คือเซียนเซียนตาแบกเนาะค่ะเนาะอยู่ทางบุรีรัมย์เขาตะแบก
เขาตะแบก ครับ
ค่ะ อาจารย์เขาตะแบกสิเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี กะ ลงช่องไปคลิปแรกคือสูตรเต็มนะจ้าเป็นสูตรคำนวณล้วนๆนะจ้า
แม่น
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นกะเบิ่งหลายผู้หลายคนอยู่กะติดตามเซียนหลายหลายท่านอยู่นะคะ เพิ่นว่าให้โทรตามเอา
ครับ
โค้งสุดท้ายตัวเน้นตัวย้ำหรือว่าสิมีเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะเซียน
บ่บ่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกครับ ตามตามที่ลงคลิปไปนั่นล่ะ
อืมเป็นสูตรมีซ้ำนี่คือซ้ำนี่เลยเห็นบ่ค่ะ
ครับ
ถ้าเลขออกจังสี่ต่องวดได้เลยบ่จ้า
ต้องวันได้เลย
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแต่เลขออกคือคำนวณได้เลยนะว่าจะได้ตัวเลข
ค่ะ คือเขามาตลอด เพียงแต่ว่าบ่ได้บอกไผเนาะค่ะ
ครับ บ่ได้บอกผู้ใด
สูตรสูตรนี่เฮ็ดมาจักปีแล้วจ้ะ
อ๋อสูตรนี้ สูตรนี้ผมเก็บข้อมูลมาตั้งแต่พู้นตั้งแต่ปีแต่ปีห้าแปดพู้น
ห้าแปด
ครับ
เข้าตลอด
เฮ็ดเรียนมาเรื่อยๆนะ
จ้ะ
แต่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดจริงเฮ็ดจังนะ
ค่ะ ค่ะ เอามือนี่มีแบบว่า มีโตกระซับกระซับแบบหางเดียวเม็ดเดียวจังสี่มีบ่ค่ะสำหรับผู้งบน้อยทุนน้อย
อ๋อกระซับกระซับบ่ติ
จ้า บางคนเพิ่นก็อืดเงินซื้อก็ได้แต่หันอยากซื้ออยากรุ่นนะคะ
คำมักอัน กระซับก็สิห้าแปดกับสามแปดนะครับเลขบน
ห้าแปดกับสามแปด
ครับกับสามแปด
อืม เป็นบนเนาะจ้ะเดี๋ยวเด้อค่ะวันนี้
เพราะ เฉพาะ เฉพาะเลขบนนะ
เซียนตาแปดเดี๋ยวหนูสิแยกไว้ตั้งหากเนาะตัวเน้นเนาะ เซียนเขาตะแบกมันบ่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือทางพุ่นเป็นภูเขาบ่ค่ะ เพิ่นจังเอิ้นเขาตะแบก
แม่นเป็นภูเขานั่นน่ะมีแต่ไร่มันไร่ยางนั่นน่ะ
อืม อืมมีแต่ให้มันให้ยางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะบัดนี้
ครับ
<laughs> ค่ะ คือสำหรับผู้งบหน่อยเนาะค่ะเนาะแยกบนให้เลย
ครับ
บนนี่ตัวใดก็จะ
ห้าแปดกับสามแปด
ห้าแปดสามแปดคือเด่นในสูตรคักแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ล่างเลยค่ะ
ล่างก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้าซ้อนแล้ว
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสามตัวมีบ่จ้ะ
สามตัวก็ชุดเก่านั่นนะครับ
เจ็ดห้าหนึ่งเนาะมีมีมีเจ็ดห้าหนึ่งก็เจ็ดสามหนึ่ง
ครับ
ฟันไปเจ็ดห้าหนึ่งเนาะสามตัวกะมือนี่กระซับให้
แม่น
เอฟ ซีนะคะ
มีสองหาง
ตำนี่ถือว่าบ่หลายเนาะค่ะเซียน
บ่หลายดอกซ้ำนี่
ปกติเขาชุดเน้นบ่จ้ะหรือว่าเขาชุด
เขาโตเขาก็เขาโตเน้นนั่นแหละ
อืมทุเทียทุเทียน่ะ
แม่น
อืมค่ะห้าแปดสามแปดแล้วก็ล่างมีเม็ดเดียวเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอันบ่จ้ะ
ล่าง ครับ
สามตัวก็คือเจ็ดห้าหนึ่งตัดเลนเอาเนาะ
ครับ
เจ็ดห้าหนึ่งสามตัวหางเดียว อันนี้คือเน้นออกมา จากที่ว่าสูตรเต็มๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ฝันฝันเทียเดียวบ่มีย้ำอีก
ฝันทีเดียวนั่นละ
อืมฝันบ่หลายเทียฝันหน่อยเทียเนาะค่ะงวดนี้
ฝันฝันเอาแน่นอนบ่ได้ครับฝัน
<laughs> สูตรแม่นกว่าบ่จ้า
ครับส่วนแม่นกว่า
ค่ะงวดนี้
บ่คืออัน
มั่นใจบ่ค่ะ
บ่คือพ่อใหญ่จ้อยดอก
<laughs> งวดนี้มั่นใจหลายบ่ค่ะ ในความรู้สึก
ก็มั่นใจอยู่นั่นล่ะ
เนาะฝันก็ดี
เพราะว่าบนบนมั่นใจบนอะไร
สุเทียนี่เลขบนนี่บ่บ่ค่อยผ่านบ่จ้ะ
ครับ
อืมก็เลยมั่นใจบนหลายกว่าล่าง แต่ว่ากันไว้แน่เนาะบนกับล่างเนาะค่ะ
ครับ แม่น
ทั้งเทื่อก็หลุดบนลงล่างสี่ก็มีแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่ามันมันมันบ่เคยลงจักเทื่อดอก
แม่นบ่ค่ะ บนเป็นบนเลยบ่จ้ะ
ครับ ครับ
ป๊า
มีแต่บนบนก็คือบนล่างก็คือล่างบ่เคยปีนบ่เคยลด
ด โอ้
บ่เคยกลับนะ
ค่ะบ่เปลืองงบเลยเนาะค่ะคันแบบนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ต้องห่วงเลยคันจั่งซี้งบน้อยซื้อได้
ตรงโตเลย ครับ
กลับพร้อมบ่จ้าของเซียน
บ่ ผู้มากลับก็กลับ แต่ว่าผมมันสูตรของผมมันมันมันบ่ได้กลับหรอกมีแต่ตรงตรงเลย
อืมส่วนมากคือตรงเป๊ะ
ครับ
ป๊าดสาธุ
ตรงเลย
เออมาตรงตรงๆเซียนก็สิได้ ดังคักได้งวดนี่คันแม่นแตกตรงตรงๆเลยบ่ต้องกลับ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ติดตามหลายเซียนก็เพิ่งออกช่องนะคะก็ให้มันให้ปังคือเก่าออกช่องก็ได้ถือมาตลอด
ครับ
ถ้าออกก็คือบ่หลุดอยู่ในสูตรนี้เนาะค่ะเนาะถ้าออกก็ได้
แม่น
ค่ะจังว่าโทรย้ำมันก็ใกล้มือแล้วมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ครับ
ก็จ่อเข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะก็ขอเป็นสูตรกระซับให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
เอาคลิป
นี่ก็มีซ้ำนั่นละ
<laughs> บ่มีเปลี่ยนบ่มีเพิ่มเนาะจ้า
บ่บ่
จ้าบัดนี้เอาสิสรุปให้ เอฟ ซี เพิ่นเนาะจ้า ให้มันหมานเด้อค่ะเซียน
ครับ
เอฟ ซี ก็ให้มันหมานคือกัน ค่ะ ขอบคุณได้หลายกำลังขึ้นมาจากเวียกพอดีว่ะจ้า
ว่า แม่น
<laughs> เฮ็ดหยังค่ะนี่
อ๋อกำลังเก็บยางครับ เก็บยางเสร็จ
โอ้เฮ็ดสวนยาง
ที่
ค่ะ เอาขอบคุณเซียนมากนะคะ
ครับผม
ค่ะเอาเพิ่นมาเมียพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นแนวทางสำหรับแนวทางก็มีความเสี่ยงเนาะพี่น้อง เอามือนี้ได้เนาะเนาะเราบัดนี้ มาตัวเก้านั่นแหละเลขแต่ว่าสำหรับผู้งบหน่อยเนาะค่ะมือนี้ก็คัดกรองออกมาพิเศษแน่จักหน่อยเนาะค่ะ ฟังสัดๆเห็นสัดๆเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนเขาตะแบกนะคะเนาะค่ะ เอาโจกโจกมันมันๆฟังเบิงงวดนี้เนาะค่ะ มีโชคมีลาภจังคอยทำบุญน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ให้เบิงเลขซะก่อนว่างวดนี้สิเป็นจังไดแต่เบิกทราบกะว่าเลขเพิ่นงามอยู่เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ให้โชคโชคมันมันๆสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ เด้อถือว่าดังในช่องนะคะเนาะในช่องเบิกทรัพย์ก็โอปอนะคะ ดังในช่องนะคะสำหรับเซียนเขาตะแบกที่นี่ที่เดียวนะคะเพอมันขั้นเหยออกส่องทั้งใดว่าสั่นอ้าวเซียนแม่นแม่นสีหลายเนาะค่ะแต่ว่าจะอยู่ไกลจะเป็นสายโทเนาะค่ะระยะนี้ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจน้ำแน่เนาะค่ะเพราะว่าอยู่ไกลแต่เลขแม่นเฮาก็โทรเอานะจ๊ะเนาะค่ะคันอยากแบ่งปันแนวทางหรือว่าอยากสอบถามก็โทรได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ คลิปนี้ให้ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนค่ะ